กราบขอโทษนะครับพี่น้อง สำหรับ
ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ
ครับสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นครับ ผมบ่ขอโทษไปทั้งสิ้นครับลูกเมียก็ว่า บ่ได้พาดพิงเพิ่นดอก เพราะว่าเพิ่นก็บ่สำบายใจคือกันนอนก็บ่หลับครับ สามสี่คืนล่ะ เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด ผม เว้าได้คำเดียวคือขอโทษครับ ขอโทษแล้วก็ยอมรับแต่เพียงผู้เดียวครับยอมรับผิดแต่เพียงผู้เดียว บ่ว่าหยังที่เกิดขึ้นก็สร้างครับผมน้อมรับครับ น้อมรับคำตัดสินของสังคม น้อมรับคำผิดต่างๆครับแต่ว่าอย่า จะไปว่าให้ลูกให้เมียผมนะครับเพิ่นบ่ฮู้นำ ครับ เพิ่นบ่ฮู้นำลูกเมียผมเพิ่นบ่ฮู้นำ กับพี่น้องสิด่าสิว่าผม ว่าได้เลยครับ ผมยอมรับผิดครับ ไม่มีข้อแก้ตัวใดๆทั้งสิ้นนะพี่น้องเนี่ย แล้วก็ กราบขอบคุณอีกครั้งครับสำหรับคุณ
จ้ะ
ยังคิดฮอดคิดถึงอยู่ครับ
จ้ะ
ต่อจากนี้ไปก็เชฟกระทะฮ้าง ก็จะเป็นคนเก่าครับเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานที่เขาทำให้ทำหน้าที่ผ่านมากครับ ผมยอมรับว่าผมไม่ได้ไต่ตอง ครับ ไม่ไต่ตองรู้เท่าไม่ถึงการ
หูเท่า หูเท่าบ่ถึงการ
อิหยังก็แล้วแต่ครับ ถ้าบอกไปหลายก็สิหาว่าผมแก้ตัวครับ
แม่นจ้ะ
มีทางเดียวก็คือ ผมขอรับผิดชอบนะครับรับรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวเลยครับ อย่าแต่แต่พี่น้องที่ ที่ตัดสิน ผมยอมรับผิดแต่เพียงผู้เดียวครับแล้วก็ บ่ขอแก้ตัวใดๆทั้งสิ้นนะครับเด้อพี่น้องครับกราบขอบคุณอีกครั้งครับผม ขอโทษหลายๆเลยครับ